ถ้าเปิดมาเรียนค่ะ วันนี้เราจะมากินสตรอเบอรี่กันนะคะ
สตออะไรนะคะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
ไหนไหนพูดใหม่สิคะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
อ๋อเบอรี่ค่ะไหนกินให้ดูสิคะ ใครเขาบอกว่าเผ็ดไหน
แม่เมืองค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
แม่เมืองบอกว่าเผ็ดนะคะ แม่การบอกว่ายังไงคะ
อืม
เผ็ดจริงไหม
เผ็ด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 มากเลยค่ะเผ็ดเผ็ดมากเลยค่ะทุกคน
เผ็ดกินไม่ได้ก็เก็บค่ะ
อืม
เก็บไม่ต้องกินนะคะ
เฮ้หวานเจี๊ยบเลยค่ะ อืมอร่อย
เผ็ดไหมคะ
มาก หวานด้วยหวานอมเปรี้ยว
พบลูกลิงบาบูหนึ่งอัตรา เกิดออกมาจากป่าไม่เคยกินสตรอเบอรี่ หน้าเหมือนลิงสแหมหรือลิงบาบู หรือว่าลิงลิงลม หรือว่าลิงกูละอูตังลิงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โหก้านยาวมาก
กินเขาบอกว่าถ้าคนกินก้านสตรอเบอรี่ได้ จะสวย กินปุ๊บ สวยปั๊บเลยค่ะ
รสชาติยังไงก็ไม่รู้นะก้านคือไม่มีรสชาติเลย
เอานี่แล้วกัน
ไหนลองชิมสีขาวบ้างเออนี่ทั้งลูกกันนะนี่นะ
อร่อยไหม
นี่ค่ะทุกคน
ก้านอร่อยไหม
ทุกคนดูนะคะ
ไม่อร่อยเลย
ทุกคน
เผ็ดไหมคะ
ไม่ค่ะ
อืมโห ใหญ่มาก อืม วัดกับลูกอื่น
หวานมากเลยอ่ะ
ลูกนี้ก็ใหญ่กว่าป้าเวีย
สีขาวจะอร่อยที่สุด
ลูกไหนใหญ่กว่า
อืมไม่ต้องหวาน
ไม่รู้
สีขาวจะอร่อยกว่าตั้งเยอะ
อืมลูกใหญ่มาก ลูกนี้ใหญ่กว่า
ไหนขอดูสิ
เล่นจะหมดแล้ว
อือหือ เหมือนมันจะมีพิษอะค่ะ อื
มีไหมคะ
มขม ลูกนี้ขมอะ
ขอกินหน่อยอือหือไม่ขม อร่อย
เอามานี่
ขอหน่อย
อ้าว อีนี่ ไปดีกว่า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
กดห้องค่ะ
บ๊ายบาย
เด็กพวกนี้ก็จะตื่นเต้นนะคะ มีเวลาเวลาที่แบบมีอะไรแปลกๆมากินนะ ก็ถ่ายเก็บไว้ให้เขาดูตอนโตเนาะ
ขอเราไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย